นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ร้านบ้านเรา 4 การเกษตร สาขาบ้านแหลง ห่างจากอบตบ้านแหลง 500 เมตร อยู่ติดทางเข้าครัวเย็นนภา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
พบกับปุ๋ยยา โปรโมชั่นพิเศษ จากบริษัทชั้นนำของเมืองไทย อาทิ โซตัส ไบเออร์ อดามาอายาราบรรจุภัณฑ์แอคโกร TJC ตราพระอาทิตย์ ใบไม้ยิบอินซอย หวีทอง หมาแดง ปอเคมีเทค ปุ๋ยซาโกร ปุ๋ยคนหัวป่า และอื่นอีกมากมาย จัดเต็มโปรโมชั่นพิเศษอาทิ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ปุ๋ย 16 16 16 เรือใบไข่มุก ราคา 1,600 บาท ยาแมลง เชื้อรา 6 ขวด แถม 1 ขวด ฮอร์โมน 5 ขวด แถม 1 ขวด ยังไม่พอ รับไปเลยไม่ต้องลุ้น ส่วนลดท้ายบิล 5% ไม่รวมปุ๋ยและยาฆ่าหญ้า เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไป รับคูปองลุ้นโชค 1 ใบ จับแจกทอง 11 โมง บ่าย 2 โมง และ 5 โมงเย็น พบกันวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 65 อาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อย่าลืมวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 65 วันเดียวเท่านั้น